ตอนนี้หนูอยู่
เข้าสู่ช่องวิทยากร ทองดีนะคะ วันนี้ขอแต่ก่อนแต่ก่อนที่จะดูคลิปต้องกดติดตามกดไลค์ กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ลืมลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้ววันนี้ก็มาที่อะไรนะ
อ่าเรา อุทยานเขากระโดง
อุทยานเขากระโดน
จังหวัดบุรีรัมย์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีอะไรบ้างคะ มีที่เที่ยวเยอะแยะเลยใช่ไหม
ค่ะ
มีองค์พระใหญ่
อันนี้เรามาที่ปล่องภูเขาไฟ
ค่ะ
ที่มันเคยปะทุขึ้น
ค่ะ นี่ใช่ไหมปล่องภูเขาไฟ
นี่ มีคนตั้งหินดู เขาบอก ว่าค่อยจับแมลงปอที่นี่มีจับแมลงปอไหม ก็จับจับ
อ่ะ
แล้วจะพาตาไปเที่ยวไหนต่อ
พาตาไปเที่ยว วันนี้ตาก็มาด้วยนะคะ ปกติจะไม่ค่อยเห็นตานะคะ จะเห็นแค่
ไหน
ที่เกษตรวิสัยนะคะ แต่ตอนนั้นตาก็มาที่ร้อยเอ็ด
อ่า
แต่ตอนนี้ตามาที่บุรีรัมย์แล้ว
อ้าวตาหายไปไหนแล้วล่ะ
ตาเข้าไปดูตรงนั้น
ตาเข้าไปป่าแล้วเหรอ
อู้ตาเขาเป็นมึง
ตาใส
เป็นมึงเห็น
โอ้
ระวังยุงด้วยนะวันนี้ยุงเยอะ
ตอนนี้ก็คือชิงช้าเขาก็มี
<coughs>
เป็นไงคะบรรยากาศ
บรรยากาศดีเย็นสบาย ไม่เหนื่อย
พี่คิมเป็นไงบ้าง
พี่กิมานั่งชิงช้าเร็ว
เยี่ยม
อืมมัน อะไร
ตอนนี้เดินขึ้นแล้วที่ไม่เหนื่อยจะเดิน
อยากจะเดินแล้ว
เราจะเดินขึ้นเลยเราจะใช้พลังงานเยอะ
ก็ ถ้าท้อง
ถ้า